สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำปลาดุกฟูนะคะ สูตรไม่มีเกล็ดขนมปังผสมเลยค่ะ ที่เห็นฟูๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อปลาดุกล้วนๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ซื้อปลาดุกฟูไซส์สองตัวนะคะ ประมาณหนึ่งโล แล้วเราก็มาทำความสะอาดตัดหัวออกนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย แล้วก็วอร์มหม้อย่างนะคะ เมื่อหม้อย่างมีความร้อนพอประมาณนะคะ เราก็ใส่ใบตองลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้หนังปลาดุกนะคะ ติดกับตะแกรง ส่วนใครที่ไม่มีหม้อย่างนะคะ ก็ให้ใช้เป็นการนึ่งเอานะคะ แต่ก็จะคือจะไม่ได้หนังปลาดุกนะคะ แล้วเราก็ใช้เวลาย่าง สามสิบ นาทีนะคะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็เอาออกมากลับปลาดุกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ย่างเพิ่มอีก สามสิบ นาที ก็คือฝั่งละ สามสิบ นาทีค่ะ สังเกตเนื้อปลาดุกนะคะ ของเราจะสุกพอดี ไม่แห้งจนเกินไปค่ะ เนื้อปลาดุกเขาก็จะไม่เหลือง แล้วก็จะดูฟู เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักปลาดุกให้เย็นค่ะ เราก็จะมาทำการแยกหนังปลาดุกแล้วก็เนื้อปลาดุกค่ะ เราจะเอาก้างออกให้หมดนะคะ แล้วก็เอาเนื้อไว้ เอาหนังแยกไว้ต่างหากนะคะ ส่วนตัวหนังของเราจะใช้เป็นช่วงท้อง ช่วง ช่วงด้านบน แล้วก็ช่วงหางค่ะ เราก็จะลอกออกใส่ถาดไว้นะคะ แล้วก็เนื้อเราก็ไว้อีกที่หนึ่งนะคะ พวกก้างเล็กๆน้อยๆเราก็เอาออกนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ อ่า โดนลูกค้าเนาะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นสูตรของที่นี่เลยค่ะ ที่ทำให้ปลาดุกของเรากรอบทน กรอบนาน แล้วก็ฟู เหมือน ฟูมากๆค่ะ เหมือนผสมเกล็ดขนมปังเลย แต่สูตรนี้ไม่มีเกล็ดขนมปังเลยสักแอะเดียวนะคะ ก็จะเป็นสูตรใส่น้ำมันนะคะ เราใส่น้ำมันลงไปในเนื้อปลาดุกที่เรายีไว้นะคะ เราใส่ไว้ประมาณครึ่ง ครึ่งขวดนะคะ แล้วเราก็ทำการคนให้ละเอียดให้เข้ากันนะคะ เนื้อของเขานะคะจะซับน้ำมันได้ดีค่ะ เมื่อเราขยำให้เข้าที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการเตรียมเผากระทะค่ะ เราเผากระทะนะคะ ให้มีความร้อนนะคะ พอประมาณ เมื่อเผากระทะได้ที่แล้วนะคะ เราก็ลดไฟให้เหลือเป็นไฟกลางเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็เตรียมใส่น้ำมันค่ะ วิธีเทน้ำมันนะคะ เราก็เทวนนะคะ ให้ทั่วกระทะเลยค่ะ เพื่อเนื้อปลาดุกจะได้ไม่ติดกระทะ ย้ำนะคะ ให้ใช้ไฟกลางเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงปลาดุกของเราจะมีความไหม้เร็วมากค่ะ จากนี้เราก็จะเตรียมเอาปลาดุกลงไปแล้วค่ะ เราจะใช้เสียนะคะ ในการตักปลาดุก แต่ถ้าท่านใดไม่มีเสียนะคะ ให้ใช้ทัพพี ปริมาณที่เราใช้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสามของเสียค่ะ หรือหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วเราก็ทำการตักแล้วก็เทลงไปในกระทะได้เลย เมื่อใส่แล้วเราก็รีบคนนะคะ ให้ปลาดุกฟูมันฟูขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็ใช้ตะแกรงตบให้เข้าที่ค่ะ สังเกตนะคะ เมื่อน้ำมันตรงกลางแพเริ่มนิ่งแล้ว ให้เรากลับแพอีกด้านหนึ่งได้เลยค่ะ เมื่อปลาดุกฟูเริ่มเหลืองนะคะ ให้เราพับครึ่งนะคะ แล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ สังเกตนะคะว่ามันจะฟูมากเลยค่ะ เอามาเอามาวางภาชนะที่เราเตรียมไว้เป็นกระดาษซับมันนะคะ จะค่อนข้างทำหน้าที่ได้ดีมาก ดูนะคะ ปลาดุกฟูเราจะฟูมากเลยนะคะ นี่คือเป็นเนื้อปลาดุก เนื้อปลาดุกแท้ๆเลยค่ะ แล้วเราก็ต่อแพที่สองได้เลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ วนๆๆให้เนื้อปลาดุกมันฟูขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ตะแกรงตบๆๆค่ะ ให้มันเข้าที่ และเมื่อน้ำมันตรงกลางแพนะคะ เริ่มนิ่งให้เรารีบกลับแพอีกด้านหนึ่งเลยค่ะสังเกตนะคะว่าแพของเราจะเริ่มเหลืองแล้วก็เหลืองเร็วนะคะ ให้รีบ ให้รีบพับแล้วก็เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลย เป็นไงบ้างคะ ฟูไหมคะ สองโลนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ แพนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเนื้อปลาดุกด้วยนะคะ ถ้าเนื้อปลาดุกได้น้อยก็อยู่ประมาณ แปดเก้า แพค่ะ แต่อันนี้ปลาดุกของเราจะได้มาตัวใหญ่นะคะ ก็อยู่ประมาณไซส์โลนึงได้สองตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเนื้อเขาจะเยอะ รอบนี้จะทำได้สิบแพเลยค่ะ สวยไหมคะ เหมือนรังผึ้งเลย อันนี้จะฟูนะคะ แล้วก็เนื้อปลาดุกจะเยอะมาก อันนี้เราก็จะใช้เป็นถั่วมาคั่วนะคะ คั่วเสร็จปุ๊บเราก็มาฉ่าน้ำมันนะคะ ฉ่าน้ำมันแป๊บหนึ่ง เพื่อให้ได้ความร้อนแล้วก็ความหอมค่ะ ไม่ต้องฉ่านานนะคะ เพราะว่าจะทำให้ถั่วที่คั่วแล้วมันไหม้เร็วมากค่ะ แล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำมัน พักทิ้งไว้กับกระดาษซับมันได้เลยค่ะ และเราก็จะมาเตรียมทอดหนังปลาดุกกรอบกันค่ะ เราก็ใช้น้ำมันตัวเดิมเลยค่ะ ทอดหนังปลาดุก เมื่อเราทอดหนังปลาดุกก็คือกรอบมากกรอบนานเหมือนกันนะคะ แล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวหนังปลาดุก อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงนะคะ ยำปลาดุกฟูค่ะ ก็จะมีขึ้นช่าย มีแครอท มีมะม่วง มีหอมแดง แล้วก็มีพริกซอยนะคะ เราจะใช้ผักสามสี ท็อปด้วยหอมแดงแล้วก็พริกซอยค่ะ เราจะใช้สี่ครึ่งคูณเจ็ดนะคะ จะอยู่ในขนาดพอดี ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปค่ะ เดี๋ยวก็จะมาสอนการแพ็คปลาดุกฟูโดยที่ทำไม่ทำให้แพปลาดุกฟูแตกนะคะ จากนั้นเราจะมาแพ็คปลาดุกกันเลยค่ะ เราใช้ถุงร้อนนะคะ แปดคูณสิบสอง ใส่แพปลาดุกค่ะ ใส่หนังปลาดุก แล้วเราก็จะใส่ถั่วที่เราแพ็คไว้นะคะ เราทำการมัดนะคะ ให้พองมากที่สุด เพื่อไม่ให้แพปลาดุกแตกนะคะ ถ้าเรามัดเตี้ยเกินไปหรือว่ามัดไม่แน่น จะทำให้อากาศเข้าแล้วก็ปลาดุกของเราก็จะเหนียวนะคะ เราต้องมัดแน่นมากๆ สังเกตว่ามัดหนังยางสองเส้นเลยค่ะ เพราะว่าถ้าลมไม่เข้า แพปลาดุกก็คือกรอบนานมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดละ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมีน้ำยำ มีผักให้ แล้วก็มีปลาดุกฟู มีหนังปลาดุกฟูให้ค่ะ ส่วนสูตรน้ำยำของเรานะคะ ก็จะมีน้ำปลา สิบ ช้อนหัวโต มะนาว สิบหก ช้อนหัวโต น้ำตาล สิบแปด ช้อนหัวโตค่ะ สำหรับปลา สอง โล สิบ แพนะคะ จะได้พอดีกันเลย แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็แนะนำให้ทุกอย่างมารวมกัน แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน สูตรนี้จะไม่มีชูรสนะคะ แต่ถ้าใครอยากนัวก็เพิ่มชูรสเข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำยำปลาดุกฟูให้ดูนะคะว่าถ้าลูกค้าได้ไปแล้ว จะยำยังไงให้ปลาดุกฟูกรอบ ก็คือเราเอาปลาดุกฟูมาเทใส่จานนะคะ แล้วเราก็ยำต่างหาก แล้วก็มาราดปลาดุกฟู เนื้อปลาดุกฟูค่ะ ปลาดุกฟูก็คือเวลาใช้ช้อนตักลงไปก็คือยังกรอบเหมือนเดิมนะคะ ใครที่จะเอาไปทำขายได้เลยนะคะ สร้างเป็นอาชีพได้เลยค่ะ ส่วนคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาทำอาหารเหลาภัตตาคารกันนะคะ ทุกคนช่วยกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดแจ้งเตือนไว้นะคะ รับรองคลิปหน้าจะเป็นอาหารเหลานะคะ ส่วนใครที่อยากรู้สูตรเมนูอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีเชฟนะคะ จะมาบอกสูตรวิธีอาหารสูตรอาหารภัตตาคารให้เลยค่ะ คลิปหน้าอย่าลืมนะ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ จะเป็นทำเป็นอาหารเหลา แต่จะเป็นอาหารอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเห็นไหม สวยมากเลย แล้วกรอบมากนะคะ น่าทานมากๆส่วนใครถ้ามีคำถามอะไรนะคะ หรือสงสัยอะไร เม้นใต้คลิปได้เลยค่ะ หรือว่าจะขอสูตรเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถขอเข้ามาได้เนาะ อันนี้จะเป็นสูตรของทางภัตตาคารเลยนะคะ พอดีคลิปนี้จะเป็นเชฟวันหยุดก็จะมาหัดทำคลิปค่ะ สิ่งใดที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ช่วยติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ